สวัสดีค่ะกลับมาพบกับกิฟอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Kip Nanmanas นะคะ แล้ววันนี้นะคะกิฟก็จะพาเพื่อนๆมาวาดรูปดวงอาทิตย์นะคะ ด้วยแอป ibispaint นะคะ โดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ มาค่ะเรามาชมวิธีทำกันเลยนะคะ
อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าแอป ibispaint นะคะ เราจะเลือกที่ขนาด 2,000 คูณ 2,000 นะคะ
เราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ
จากนั้นนะคะเราก็จะเพิ่ม layer นะคะ1 layer ค่ะ เราจะกดไปที่ช่องสีดำนะคะ สี่เหลี่ยมสีดำ แล้วเราก็จะเลือกเป็นสีส้มนะคะ เพื่อจะทำเป็นดวงอาทิตย์นะคะ เราจะมาเลือกปากกากันนะคะ เราจะใช้เป็นปากกา marker แบบแข็งนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรับขนาดของปากกา แล้วก็เราจะนำปากกาจิ้มลงไปนะคะ ที่กระดาษของเรา ต่อมาเราก็จะมาทำรังสีของดวงอาทิตย์นะคะ เราจะใช้เป็นสีส้มเข้มนะคะ แล้วก็ลดขนาดของปากกาด้วยนะคะ เราจะแต้มจุดบนนะคะ ล่าง ขวา ซ้าย แล้วก็ตามจุดต่างๆนะคะ โดยที่เราจะแต้มเป็นแนวยาวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตรงช่องว่างๆเราก็จะแต้มเป็นแบบขีดเล็กๆนะคะ เราจะเข้าไปที่ layer นะคะ แล้วก็เราจะลองขยายรังสีนะคะ ของดวงอาทิตย์ดูนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำตากันนะคะ เราจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ และเราก็จะใช้เป็นแปรงหัวจุ่มแบบแข็งนะคะ เราก็จะมาวาดตากันเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะซูมนะคะ เข้ามาเพื่อว่าเราจะได้วาดปากนะคะ เราจะมาทำเงานะคะ ของดวงอาทิตย์กัน เราจะเข้าไปที่ปากกาแล้วเลือกปากกา marker แบบแข็งนะคะ จากนั้นเราก็จะเลือกไปที่สีส้มอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะแต้มลงไปนะคะที่ตัวของน้องดวงอาทิตย์กัน จากนั้นนะคะ เราก็จะเพิ่ม layer นะคะ ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer เราก็จะแต้มไปที่รังสีนะคะ หรือว่ารัศมีของดวงอาทิตย์ เราจะแต้มทุกอันเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเพิ่ม layer นะคะ1 layer แล้วก็เราจะใช้เป็นสีฟ้านะคะ เพื่อทำเป็นอักษรตัว Z จากนั้นนะคะเราก็จะนำ layer ที่เราวาดดวงอาทิตย์ของเรานะคะ มาทับซ้อนกันนะคะ ให้รวมเป็น layer เดียวกันนะคะ เราก็จะสามารถขยับได้แบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำตัวอักษรตัว Z นะคะ เราก็จะใช้เป็นปากกา marker แบบแข็งเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็วาดเป็นตัว Z ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเลือกสีนะคะ ซึ่งเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นเงาของตัว Z นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำ layer ตัว Z นะคะ มาขยายนะคะ ว่าเราจะเอาขนาดประมาณไหน แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะนำ layer ตัว Z นะคะ แล้วก็น้องดวงอาทิตย์มารวมกันให้เป็น layer เดียวกันนะคะ เราจะลองขยับดูนะคะ ดวงอาทิตย์กับตัว Z ก็จะไปในแนวทางเดียวกัน จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนพื้นหลังกันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ว่าจะเอาเป็นโปร่งใสสีดำหรือว่าเป็นโปร่งใสสีขาวนะคะ หรือว่าจะเอาเป็น background พื้นสีขาวเลย แต่กิฟจะเอาเป็นโปร่งใสสีขาวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกิฟจะนำไปเป็นสติกเกอร์นะคะ จากนั้นก็บันทึกเป็น PNG พื้นหลังโปร่งใสนะคะ ก็จะได้เป็นดวงอาทิตย์แบบนี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปของกิฟนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดแสดงความคิดเห็น และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กิฟด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะกิฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย